ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้นำเกี่ยวกับโครงการแต้มขันปันน้องนะคะ คุณบุญช่วยค้ายาดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เรามาอ่าเดี๋ยวเรามาทราบถึงรายละเอียดเรื่องโครงการนี้กันดีกว่านะคะ
จริงๆโครงการแต้มขันปันน้องเนี่ยเริ่มต้นมาเกือบจะ หลายสิบสิบประมาณสิบสองครั้งแล้วครั้งนี้ก็คือครั้งที่สิบสองมันก็เริ่มมาจากกลุ่มเล็กๆของ ผู้สื่อข่าวด้วยกันที่ นั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรที่เป็นกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์สังคมไหมสุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปว่าเออคงพัฒนาโรงเรียนในชนบทกันดีกว่าซึ่งหลายๆโรงเรียนก็ยังขาดแคลนอย่างมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองก็โรงเรียนวัดวังกุลา ก็มาดูสภาพโรงเรียนแล้ว เห็นว่ามันหลายๆสิ่งยังขาดแม้ว่าหลายๆคนจะมองว่าโรงเรียนที่มีตึกราบ้านช่อง จะดูดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเขา แทบจะไม่มีอะไร มาครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่ม บริษัทพลังงานกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็สมาชิกอีก เกี่ยวกับพวก มาจากการท่าเรืออย่างเงี้ยหรือว่ากรมเจ้าท่าก็ให้รับการสนับสนุนฉะนั้นอยากจะให้หลายๆคนเข้ามา ร่วมกันที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับน้องๆนะคะ
ความจริงใจ ไม่หยุดนิ่งเพื่อเมืองไทยด้วยความดี